สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Beemlight ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่จะพามาดูอะไรที่พิเศษสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการเปิดขายของผลที่มาใหม่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นผลอะไรแล้วก็ไปติดตามรับชมและรอลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชม เปิดมาก็ยังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับท่านผู้ชมก็ rocket spin นะครับสปิริตนะครับเลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชมจะถึงแล้วครับท่านผู้ชมเลื่อนลงมาอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอะไรนะอะไรนะอะไรนะโอ้โหผลเสือนะท่านผู้ชมแต่ยังไม่หมดโอ้โหผล yeti นะครับท่านผู้ชมโอ้โหผลใหม่นะครับผล yeti นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นผลใหม่ล่าสุดแล้วก็ PVP โคตรดีท่านผู้ชมหาแลกก็ค่อนข้างแพงนะตอนนี้นะพี่เอา1 yeti นะไปแลกได้2ได้1คิสเนะแล้วก็1ลีโอนะวันนี้ก็วันที่2นะท่านผู้ชม2กุมภาพันธ์นะครับ2568นะครับตามเวลาบ้านเรานะครับท่านผู้ชมก็เหลือเวลาซื้ออีกตั้ง3ชั่วโมงครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ 11 นาฬิกานะครับโดยประมาณนะครับรีบๆมาซื้อกันนะครับท่านผู้ชมผลนี้รับรองว่าเล่นแล้วสนุกมากๆท่านผู้ชม แล้วเป็นผลที่เล่นง่ายนะครับสู้กับมังกรก็พอได้นะครับถ้ามังกรไม่หนีพี่ว่ามังกรสู้ไม่ได้นะครับถ้ามังกรไม่หนีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าหนีก็ตามไม่ทันนะครับท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมไหนๆก็ผลดีๆขายเรามาสุ่มผลกันดีกว่าฮึบ <laughs> โอ้โหได้เป็นผลนกนะครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง beemlight วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ